สวัสดีค่ะหมอดูต๊อกแต๊ก A4 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะแฟนคลับนะคะแฟนๆของรายการ NineEntertain ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาผ่าดวงซุปตาร์นะคะในปี 2566 กันค่ะ
ความรักของคนบันเทิงในปีเถาะมีทั้งคู่ที่รักกันดีและคนโสดที่ happy เวอร์รวมถึงคนที่ต้องสวยหล่อบนคานทอง โฟกัสแต่งงานไปยาวๆค่ะ เพราะแม่หมอต๊อกแต๊กบอกชัด ปีเถาะนี้มีทั้งกระต่ายทองคะนองรัก และกระต่ายไฟเผาผลาญหัวใจคนบันเทิงค่ะ สำหรับคู่รัก NY ณเดชน์ญาญ่าแม่หมอต๊อกแต๊กผ่าดวงตามเกณฑ์ชะตาว่า มีเกณฑ์แต่งงานสูงมากถึงมากที่สุดอะ
มีโอกาสมากๆที่จะมีข่าวดีในช่วงข่าวดีที่นี้อาจจะแบบคุกเข่าขอแต่งงานอะไรเงี้ยเท่าที่ดูนี่ว่ายังไงก็น่าจะเปอร์เซ็นต์66 มาก คือคู่นี้แต่งแล้วนะคะ ยิ่งจะส่งเสริมกัน แล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็คงยังทำงานกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเริ่มผันตัวไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนอกจากงานในวงการบันเทิง
ฟากคู่รักเพื่อนซี้หมากคิมแม่หมอ confirm ว่าแต่งแล้วดีมาก พร้อมแนะวิธีแก้เคล็ดชีวิตคู่ จดทะเบียนปุ๊บให้หย่าปั๊บแล้วก็จดใหม่ แค่นี้ชีวิตคู่ดีเวอร์
ถึงแม้ว่าคิมเบอรี่เนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะแบบว่าต้องแต่งงาน2รอบหรือรักซ้อนซ่อนรักนั่นนี่โน่นแต่เผอิญว่าคิมเบอรี่เองเขามีความเป็นลูกครึ่งนะคะแล้วเขาแต่งงานกับไทยจ๋าอย่างคุณหมากปริญเนี่ยมันเหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปแล้วแต่ถ้าจะเอาเพื่อความสบายใจก็คือว่าถ้าแต่งงานกันไปก็ จดทะเบียนแล้วจดทะเบียนหย่าแล้วจดทะเบียนใหม่แต่งปุ๊บมีลูกไหมน่าจะยังแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถึงขั้นมีลูกยากนะเพราะ2คนนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่ตั้งใจจะมีคือมีได้เลย
ส่วนคู่หวานน้ำตาลเรียกแม่อย่างโบอเล็ก คู่นี้แม่หมอฝากเตือนนิดนึง เพราะสาวโบดวงความรักยากจะประสบความสำเร็จ ต้องดูแลดีๆ ต่างฝ่ายต่างใจเย็นทุกอย่างจะโอเค
จริงๆดวงของโบเองเนี่ยถ้าเอาตามพื้นดวงจริงมีเกณฑ์แบบแต่งงาน2รอบหรือรักซ้อนซ่อนรักถ้าดูจากดวงความรักของทั้งคู่เนี่ยถ้าแม่หมอดูแม่หมอก็ยังรู้สึกว่าดวงยังสามารถที่จะไปต่อได้แต่อย่างที่บอกว่าตามพื้นดวงของโบเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในเรื่องของความรักเพียงแต่ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แค่นั้นเองดังนั้นถ้าเมื่อไหร่รู้สึกจริงจังและรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วก็ไปแก้เคล็ด ดีที่สุด
ผิดกับคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรที่ดวงความรักมีเกณฑ์เปิดหัวใจต้อนรับหนุ่มคนใหม่ เข้ามาดูแลหัวใจแล้วจ้า
ตามดวงของคุณแอฟเองเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องของความรักคือถ้ามีคู่อยู่แล้วความรักก็จะทำให้แบบว่าไปได้ดีนะคะแต่ถ้าโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามาเปอร์เซ็นต์เป็นนอกวงการสูงมาก อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือเป็นคนกึ่งๆต่างประเทศหน่อยนึง
ฟากซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาแม่หมอต๊อกแต๊กบอกชัด ดวงความรักลงล็อกสุดๆ มีเกณฑ์แต่งงานสูงมากแม่
เราจะเห็นความรักของคุณอั้มอ่ะมันดูแบบ มากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจนรอบเนี้ยน่าจะลุ้นกันแบบจริงๆจังๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่ดูคือมันมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักมากๆอาจจะไม่ถึงขั้นกับแบบแต่งแต่เราอาจจะเห็นในลักษณะของการแบบมีความชัดเจนนะคะอาจจะเริ่มมีการพูดคุยการอะไรแบบนี้นะคะชัดเจนมาก
คู่รักลุงลุงลิงลิงใหม่เต๋อถึงความรักจะไม่หวือหวามีเกณฑ์แต่งเหมือนคู่อื่นๆ แต่ก็ยัง support กันแบบสุดๆนะ
ดวงทั้งคู่เนี่ยเลิกกันยากเพราะว่าดวงมันเป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะแนบแน่นเหนียวอยู่คือหมายถึงว่าเวลาจะเลิกกันจะเลิกกันยากเวลาจะเข้าหากันจะเข้าหากันได้ง่ายเลยนะคะดังนั้นดวงก็ยังเป็นดวงแบบค่อนข้าง support นะคะหวานชื่นรื่นรม
ส่วนคู่ที่เหล่าพ่อจ๋าแม่จ๋าอยากให้เป็นคู่จริงอย่างเข้มมุกดา คู่เนี้ยแม่หมอบอกถึงดวงจะไม่ใช่เนื้อคู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสคบหาดูใจกันนะ
คือตามดวงมันก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่เพียงแต่ว่าณตอนนี้น้องสองคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นหลักมุกดาเองอาจจะเป็นคน มีเสน่ห์แล้วก็มีความเป็น เขาเรียกอะไร อาจจะถ้ามีแฟนอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองหน่อยหนึ่งดังนั้นใครที่มาเป็นแฟนมุกดาเองก็อาจจะต้องเป็นคนตามเป็นคนแบบ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะไปได้ดีนะคะแต่ว่าถ้าเท่าที่ดูดวงความรักของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าปี66เองอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่ากับเรื่องงานขนาดนั้น
ด้านมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 อิงฟ้าวราหะ คนเนี้ยแม่หมอต๊อกแต๊กเช็คดวงแล้วว่า เป็นอีกหนึ่งสาวที่ยากจะสมบูรณ์แบบเรื่องความรัก ดวงชะตามีเกณฑ์สูงที่จะลงเอยกับเพศเดียวกัน แถมอาจจะต้องคบแบบปิดๆอีกด้วยล่ะ
ดวงอิงฟ้าเองก็ต้องเป็นความรักที่แบบว่า ซับซ้อนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบว่ารักเพศเดียวกันแล้วคนต่างประเทศหรือพ่อไม่หรือต้องแต่งงานสองรอบคือถ้า มาแบบปกติเลยเนี่ยมันรอดยาก ต้องมาแบบ แอบแอบบ้างปิดปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าความรักของใครจะดีมีเกณฑ์แต่งหรือจะต้องอยู่แบบเหงาเหงาโสดๆไปก่อนไม่ใช่ปัญหา เพราะถ้าโสดแต่งงานปังก็ขอแนะนำให้โกยทรัพย์รับเงินไปก่อน แล้วหันมารักครอบครัวรักเพื่อน โดยเฉพาะรักตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดค่ะ